สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังมาติดตามสถานการณ์น้ำที่บ้านห้วยใหญ่ตำบลนพเกียรติอำเภอด่านขุนทดเหมือนเดิมนะครับจังหวัดนครราชสีมาของบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ นี่นะครับที่คาดการณ์ว่าจะเต็มนะครับ วันนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับน้ำก็ระดับน้ำก็ไม่สูงขึ้น วันนี้วันที่ 20 แล้วนะครับฝน โนอึลก็น่าจะเริ่มเคลื่อนตัวออกแล้วนะครับ เห็นแดดแล้วครับนี่ครับ และนี่นะครับ น้ำเมื่อวานนี้เป็นสีแดงขุ่นนะครับวันนี้น้ำเปลี่ยนสีแล้วครับ น้ำ ช่วงกลายเป็นน้ำใสแล้วนะครับนี่น้ำใส ใสมากเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูครับนี่ครับ โซนนี้ก็ยังไหล ยังไม่เต็มนะครับ ยังไม่เต็มลำห้วย อันลึกของวัดนะครับนี่ฮะ เมื่อคืน คิดว่าน้ำมันจะขึ้นสูงแล้วพอดีฝนไม่ตกเลยนะครับ นี่น้องๆก็มาหว่านแหกันนะครับ หว่านแหหาปลา นี่ ครับ หว่านแห หาปลาให้ปลาที่ปลามันขึ้นนะครับ นู่นก็น่าจะลงข่ายนะครับ ลงข่าย เดี๋ยวไปดูครับมา โซน ได้ปลากันบ้างหรือเปล่า โอ้ น้ำใสครับเดี๋ยวไปดูด้านล่างนะครับน่าจะลงไปได้ นี่นะครับก็ยังไหลอยู่ หนึ่งประตูเหมือนเดิมนะครับส่วนประตูอื่นก็ปริมๆนะครับแต่น้ำเปลี่ยนสีแล้วครับเป็น สี ใสน้ำฝนนะครับนี่ครับ เมื่อวานนี้เป็นสีแดง เซียนตัวน้อยหว่านแห ดักมองนุ่นดักมอง ได้ไหมนายชาย ได้ไหม ได้ ปลาอะไรนั่น ปลานิลน้อยปลาขาวน้อย โอ้ นี่ครับแน่นอนมากครับ นู่นนู่นนู่น มองกี่เซน มองนะกี่เซน มอง5 เซนนะครับนู่นน่าใจ เมียผู้ใหญ่บ้าน นี่ครับเดี๋ยวไปดู คือคลองนี้ก็ระยะทางก็ประมาณ2 กิโลนะครับความยาว แต่ความลึกนี่มากเลย ลึกมากครับ ไม่ต่ำกว่า ความลึกนี่เป็นว่ากัน 5-6 เมตรนะครับเดี๋ยวมาดูครับทางนี้ ได้ปลาอะไรกันบ้าง ตามไปดูเลย นี่ครับ เป็นปลาอะไรกันบ้างครับ
ปนินปนิน
ไหนไหนไหนขอชมหน่อยครับขอชมหน่อย
ลบเม็ด เอาปลาให้พี่ก็ดู
แหกี่เซนครับแห
2 เซนครึ่ง3 เซน
2 เซนครึ่ง3 เซนนะนี่เซียนบ้านห้วยนะครับ
เสียนวันห่วยว่า
นี่ ไหนดูครับโอ้โห
หมดแล้ว
โอ้เดี๋ยว
เอากลับไปบ้านแล้วคุณถังหนึ่ง
กลับไปบ้านแล้วคุณถังหนึ่งนะครับนี่ ปลานิลขนาดไซส์กำลัง
3-4 นิ้ว
พึ่งแดดทอด นี่มีคนมาถามซื้อในโลอะไร
ไม่ขายครับ
ไม่ขายนะครับ นี่ครับเซียน
เกี่ยวกับตัว
แหครับเดี๋ยวดูวิธีครับเดี๋ยวดูแตกหรือไม่แตก ถ้าไม่แตกคนแตก ดูครับ
ดูครับดูครับดู
ดู
ครับ
นี่หวานสุ่มเลยนะครับหวานสุ่มหวานแหสุ่ม
ชูมาเราตัดไฟ
แหรู้สึกจะกว้างอยู่ประมาณสัก2 เมตรมั้ง แหกี่ศอกครับ7 ศอก
7 ศอก 9 ศอก
นี่ ดูอีกแหหนึ่งดูอีกแหหนึ่ง ใครดูจะได้ปลาโชว์ไหมนะครับ คือปลาก็ไม่ค่อยเยอะหรอกครับเพราะว่าน้ำใน คลองนี้มันแห้งขอด มันเป็นปลาที่มากับน้ำแหละ ส่วนใหญ่ นั่นแหละพุดบุ้ยแหละ
หวานหัวชีวิต
นี่ครับดู พี่ตะหนูโอ้ แตกดีมากเลยครับนี่
ขาดใหญ่เลย
นี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว ปลากระจกครับปลากระจก บ้านเองก็เอาไปทอดกรอบนะครับ แน่นอนมาก เดี๋ยวดูอีกดางหนึ่งเดี๋ยวดูอีกดางหนึ่ง อันตรงไหนที่เขาได้กันหลายๆเบก
ไม่เขากลางมองไงเมื่อเช้านี้เขาหว่านกันตรงนี้นี่ได้แต่ตัวเท่านี้
อ๋อ ช่วงเช้ามาไม่ทันนะครับ
โอ้เมื่อเช้านี้ก็ว่าไม่ต้องหว่านเลยเก็บเอาตรงนั้นนะตรงน้ำไหลนะ
นะ
เก็บเอาตรงปูนน่ะ เช้าได้ไม่ได้โทษเช้า
นะ นี่ เดี๋ยวขอดูหน่อยไอ้
โอ้ปลาน้อย
ทิศต้อมมาดูหน่อยทิศต้อม นี่ครับโอ้นี่ ปลากระจกนะครับ
โอ้โหดูรู
เอาไปทอด
ไปนี่เลยนะพ่อหนู พ่อหนู
มันรอดไหมหรอ
ไม่รอด
โอ้ได้หลายตัวอยู่ปลากระจก
เบรกตัว
โอ้ก็ลากเอาไปเลย มัน โอ้มันเริ่มลึกแล้วนะนี่ ในตรงกลางน่าจะท่วมหัวแล้วมั้งนั่นน่ะ
น้ำเริ่มมาแล้วพี่ สวมหัวพี่ตะหนู
เออ แต่หนูก็สูงประมาณ150นะครับ <laughs> ก็เลยท่วมหัว
จะไล่ลง เฟซเลยใช่ไหม
ยูทูบครับ YouTube
จ้อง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 
ดูกันทั่วโลกครับ บ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มครับ
บ้านสวนแม่วันนี้เกษตรฟาร์ม
นี่ ใช่นี่ครับมาถ่ายพี่ๆน้องๆหลานๆที่บ้านห้วยนะครับหาปลากันทางนู้น นะฮะ โอเคครับก็เก็บมาฝากนะครับอัปเดต
เดี๋ยว ต้าดูเราก็เห็น
ต้าเข้าไปดูเลยต้า เข้าไปดูนะ
โนอึลช่วงวันที่20นะครับตอนนี้ก็แดดออกแล้วครับน่าจะผ่าน ด่านขุนทด บ้านห้วยตำบลอุทเกียรติไปแล้วนะครับดูท่าครับ ดูนะครับ บรรยากาศท้องฟ้า แจ่มใสแล้วครับ
ไม่จวดนี่นะจวดไหนนะจวดเขาดูหน่อยดู
จ
โอเคครับ
จวด
ขอบคุณครับเดี๋ยว ติดตามสถานการณ์เรื่อยๆนะครับผม อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูอีกฉากหนึ่ง นี่
ทางไหน
เซียนโอครับ
วันนี้ไม่ได้หวานเลยให้เล็กน้อยหวาน
นี่ หาปลาตั้งแต่อายุ3 ขวบนะครับ จำความได้เซียนโอนี่
ยังไม่ผ่านยังไม่ยิ่งเลยเทพตั้งแต่อนุบาลไอ้เทพตั้งแต่จะไม่เข้า
ก็กิ้ง
โน้ตจำดีๆ
ดักกิ้งปลาอยู่เดินกับซาเกลือนายายเมานะครับเซียนโอเนี่ย กิ้งเกียกอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ
YouTube
โอ้ยอย่าจ้าน้ำฉันน่ะ ไหนนายจับดีไหม
เอาออมโดด โอ้ ว้า ไปไหนทิศ